เข้าสิ
วันนี้ มั่วหน้าเวที นอพันนิภาครับ หลังจากไป มั่วหน้าเวทีฟ้าบันดาลค่อนข้างยาวนาน เอายอดอัศวินครับออกมาจวดครับ ก็จอดอยู่ที่บ้านพ่อยอดนี่แหละนะครับบ้านตะลำน้อยตำบลหินเหล็กไฟอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ หน้างานของทีมงานนอพันนิภา โอ้โหฝุ่นกระจุยกระจายที่บ่อดินนะ ในบ้านเนี่ยถนนลาดยางคอนกรีต แทบจะไม่มีฝุ่นเลยครับ บ่อดินบ่อเดิมบ่อแรกเริ่มสำหรับการเปิดฤดูกาล เป็นฝั่งของพ่อยอดนะครับ ใส่ดินอยู่ เท่าซิ่งไปแล้วครับจวด ฉายาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อีดาคอยเอาไปแล้วค่ะ
ออกพร้อมกันนี่ผมตามไม่ทันนะนี่แหละ จวดจริงๆ
ยายเปิดสามชาอะไร
ไปแล้วครับ จวดพี่ต้นจวด นะครับโกเบโก้ เอส เค สองร้อย
ไง
รุ่นสิบ ลมแรงมาก ช่วงนี้ลมแรงมากๆนะครับวิ่งกันอยู่ห้าคันครับ เนี่ย การปรับพื้นที่นา ลอกหน้าดินบางๆนะครับ นามันก็จะเป็นแปลงเล็กๆประมาณ สามสี่ แปลงนะจุดนี้ เอาหัวคะนาออกทำให้เป็นแปลงเดียวครับ นี่ เนื้อที่ก็ ประมาณ สี่ห้า ไร่แหละที่ขุดลอกมาเนี่ย ยังไม่หมดนะยังเหลืออยู่ เนี่ยเป็นการปรับพื้นที่นาไปในตัวเพราะว่าคนขับแมคโครเราเนี่ยฝีมือระดับขั้นเทพ งานลอกนานี่ไม่เป็นสองรองใครครับเอา ระดับน้ำมาจับได้เลย วัดดูได้เลยยิงสองกล้องสองระดับได้เลย เท่ากันเป๊ะ สำหรับพี่ต้น การที่ นะครับผลงาน ในเรื่องของบ่อดินไม่ว่าจะเป็นร่องนาขุดสระ ปรับพื้นที่ต่างๆนานาเนี่ย มันก็ทำให้บ่อดิน ก็จะวิ่งเข้าหารถโดยที่ รถเนี่ยแทบจะไม่ได้วิ่งหาบ่อดิน ก็อยู่ที่ผลงานครับ ผลงานการันตี นะครับฝีมือ พอทำดีแล้ว ชาวนานะหรือว่าเจ้าของบ่อดินเองเนี่ยก็จะพูดกันปากต่อปาก เฮ้ย รถคันนี้นะทีมนี้นะ ทำสวย ทำเสร็จแล้วก็ทำนาได้เลยไม่ต้อง ปรับพื้นที่ใหม่ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นผลดีครับ ว่าแล้วก็จวด ถึงที่เทถอยยาว เข้าไป ที่เทเราอยู่บ้านโคกกอง พอดีกับรถเลยครับ หน่วย เก็บ นะครับหน่วยเก็บหน่วยดันเนี่ยไปแล้วเสียนม เท่าแก่ใหญ่มาเอง ดันยาวกลับไปเอาดิน ระยะทางก็กิโลนึงครับ เข้าถึงบ่อดินใส่ดิน เสียอัน แต่ว่าพ่อยอดนี่ไปก่อนผมเนี่ยแอบเทที่ไหนเนี่ย พ่อยอดนี่เป็นทั้งในหน้าด้วยนะครับขับหกล้อด้วย บริเวณที่เทก็มีแม่พรแหละ ภรรยาคนสวยของพ่อยอด คอยชี้เป้าอยู่นะครับ เนี่ยมาแล้ว ส่วนใหญ่แกจะเป็นคนเสียสละครับเพราะว่าอาวุโสสุดในทีมครับและเป็นผู้นำทีมงานด้วย สำหรับพ่อยอดหรือว่าเท่าซิ่งฉายาใหม่ ไปก่อนกลับที่หลัง บางทีมันมีจุดที่ เที่ยวสองเที่ยวนะครับ เข้ายากๆแกก็จะเป็นคนอาสาครับ ไปดับซ่าเองครับ ที่เทโล่งๆก็แกก็จะปล่อยให้ทีมงาน เข้าไปลุยเทกัน เนี่ยก็เลยมามาช้า ก็สลับกันไปสลับกันมา แต่ว่ายามเช็คเที่ยวก็จะเท่าๆกันแหละครับ วันหนึ่งวันหนึ่งรายได้ก็อยู่ที่ ช่วงนี้เริ่มต้นใหม่ก็ อยู่ที่พันหนึ่งถึงสองพันแล้วครับหักค่าน้ำมงน้ำมันแล้วค่ากินค่าอยู่ ค่าจิปาถะ ไปละ สั้นๆแล้วกันครับผม ทักทายกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ